ตัวดิมาโอ้โห อุ้ยหลังอกเต็มเลย
ใช่เหรอ
เออ
อีนี้หลังโอ๊กเนี่ย
โอ้เต็มหลังเขาเลย
มากูจุกได้มา โอเคครับวันนี้เรามาอำลานะครับ Warz Victoria นะครับวันนี้เราอยู่กับ
ตีหน่อยตีหน่อยตีหน่อยตีกันหน่อย
ตีกันก่อน
ตีคน
เยอะมา
โคตรเยอะเลยตีหน่อย
ที่มันเยอะยังวะ
เฮ้ยมึงกลัวเฮียอะไรหวั่นเหรอไอสัตว์ออกแคน
ไม่หวั่นไม่หวั่น
เต็มเลยเต็ม
ไอ้ตองเชิญนะทั้งนั้น
เชิญคนเดียวพอ
เอาใคร
คนเดียวนะตอนเนี้ย
ตองไอ้ตองเชิญ
บอลเกิดวิ่งซ้ายตัวหนึ่งนะไปทางหน้าเขาอ่ะ
โอ้วันนี้นั่นไอ้เหี้ยเซิร์ฟรถเลยไปหมดละ ไปหมดแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย
ยังอยู่เต็มหลังเขาเลยเขา
มาแล้วกูแทงให้มา
โอ้เยอะหลังเขาโอ้เยอะ
มาแล้วเนี่ยคนเดียวเลยเนี่ย
เฮ้ยมึงลงไปอย่างนั้นผีตบมึง
เออว่ะ
เว็บไอ้เว็บ
ฮะ
เอาหลังเขาวิ่งมาวิ่งมา
ต้องไปนี่ไปนี่ไปนี่มานี่มานี่
ล็อบตี้ใครวะเนี่ย
ตามพี่เบลมาไอ้ตองไอ้ตอง
โคตรโล่งเลยว่ะไอ้เหี้ย
ไปเห็นปะเต็มเลย
เดี๋ยวถอยก่อน กูลองตาม
เข้ามากันยา
ไม่กู
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมา
เฮ้ยมันแคนพวกอีกเหรอ
ไอ้เว็บหลัง
โอ้มันนี่มันใครดิใครวิดิมาพุ่มนั้นวะน่ะ
หลังไหนอ่ะ
หลังมึงอ่ะหลังเขาโอ๊กเนี่ย
เห็นมันเต็มเลยนะอยู่นั่นเต็มเลย
หลังขึ้นไปเมื่อกี้
เอากูเจอแล้วกูเจอแล้วข้างล่างข้างล่างตัวนึง
น้ำวิ่งเตรียมให้
หลังหลังหลัง
เร็ว
เบาเสียงก่อนไอ้เหี้ย
ไม่ต้องพูดกันเยอะนะ
ก่อนเบาเสียงก่อน
ฟังไอ้เวฟคนเดียวจบ
ก่อนนั้นน่ะ
รีบดันมาเลย
เจอละกับกูตัวนึงนะ
เป็นไปได้มาก็ได้นะไอ้เวฟ
มาดิ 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 มาดิ
เต็มแล้วเต็ม
เรานะ3-4ตัวเลย มาดิ
โอ้โหตัววะน่ะติดเลย
มาดิ มาดิเฮียกูอยากมันว่ะมาดิเฮียมาดิ กดไม่ได้เฮียมาดิ
ไปเร็วๆนี้
มาดิถมกูดิเฮียถมกูดิไอ้สัตว์มี3-4คนเนี่ยถมมาดิถมมาดิ
วิ่งลงมาดิวิ่งลงมา
วิ่งอยู่วิ่งอยู่ไปกับไปอย่าวัดอย่างนั้นฟังกูไอ้เนี่ยถอยออกมา อย่ายืนโง่ไอ้เนี่ย
วิ่งลงมาเฮ้ย ถ้าไม่ไหว
ปั๊มยาจริงแล้วก็ปั๊มยาเฮียอย่าไป
กูรับได้
หัว1 เม็ดหัว2 เม็ด
เฮ้ยพวกกูรับได้เฮ้ย
เอามาดิหน้าหลังเลยหน้าหลังเลยฟังกู หน้าหลังนี่ไอ้บอลรวบที่ฝั่งนั้นจริงมาเลย หัวหนึ่ง
ฝั่งนี้ได้ไปยัง
ดันไปดิเอาดิเอาเลยมันดันตรงกูเนี่ยดันมาเลยฝั่งนั้นอ่ะ
หลังใครอยู่หลังคนเดียวระวังนะ
ไม่ม่วงลงมายังม่วงลงมาปะ
ใครอยู่หลังคนเดียวระวังใครอยู่หลังเขาคนเดียวระวัง
มาดิไอ้เหี้ยมาดิไหวไหวฟังกูไหวมาถึง
ยังไงหลังเขาเราอะ
มาดิมันก็ดันมาดิใครอยู่หลังเขาอะดันมาเลยแทงให้อยู่เนี่ยโอ้ยเหี้ย ดันละเฮ้ยมึงฟังกูใครอยู่ข้างล่าง2ตัวมึงดันขึ้นมาบนเขาเร็วเร็วใครอยู่ข้างล่าง2ตัวดันมาบนเขา
อะไรวะ
เล่นไปเล่นไปเล่นไปไม่เป็นไรเล่นไปเล่นไปอย่าโลกไอ้เหี้ยตายคนเดียวเอง เล่นไปเล่นไป
แล้วมันวิ่งลงเขาตัวนึงเห็นปะเนี่ยตัวเนี้ย
ผมมันเห็นหมีดิ
ดันมาดันมา
เอาดิเอาแม่งดิ ดันมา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 กูดันให้เนี่ยบนยอดเนี่ยดันอยู่ข้างล่างอ่ะ
เดี๋ยวพี่ไหน
เก้เลยเก้
เฮ้ยหลังยิงฟรีเฮ้ยหลังยิงฟรี
มึงวิ่งมามึงฟังกูดิเหี้ย
เฮ้ยขึ้นดิขึ้นไปเล่นกับเพื่อนขึ้นไปเล่นกับเพื่อนไหวเล่นกับเพื่อนอ่ะ
อย่ายืนรับมั่วเพื่อนยิงแบบยิงไปให้มันเอาพวกกูนะดันกลับมาดันกลับมาดันถอยรอหลังเขาดันถอยรอหลังเขาดันมากลับมา LS อย่ายิงอย่ายิงอย่างนั้น LS อย่ายิงอย่างนั้นเดี๋ยวมันโดน3 เม็ดพร้อมกันเพื่อนอย่ายืนยิงโง่
เหี้ยเยอะจังวะ
ไอวัน
ลุมมันลุมมันลุมลุมมันเอาเทียตัวลุมเทียตัว
ถอยมาถอยมาฟังกูถอยมาใครอยู่บนยอดล็อกที่เอยยอดเขาถอยกลับมาก่อน สวย สวนไปสวนไปทีเนี้ยสวนไปสวนไปหัวหนึ่ง
สวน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 กูโดน
ไอ้วันขึ้นมา หัวอีก
หัว
แม่งเยอะว่ะ
ดันไปเอาใครวะคนเดียวอ่ะ
มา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 ดันมาดันช่วยเพื่อนใครอยู่บนยอดช่วยเพื่อนเอาเจอรี่
เก็บของเพื่อนมา
สามเมตร
เวฟมา
ลุมเอาเจอรี่ไหมลุมเอาเจอรี่ไหม
เอา
เจอรี่ก่อนไหมเอาเจอรี่เจอรี่เจอรี่ก่อน เอาเจอรี่ก่อนนะ
โดนโถมเนี่ยมันโถม
ปั๊มยาไปปั๊มยากดอยู่
เอาเจอรี่ก่อนเจอรี่ก่อน
เฮ้ยวิ่งมาหาเพื่อน วิ่งมาตรงนี้วิ่งมาตรงนี้
โถมกูโถมกู
เฮ้ยมึงอย่าเดินมาโล่งๆดีมึงไม่ถอยไปหลังเขาว่ะมึงจะเข้าเดินมาโล่งๆทำไมเล่นไปเล่นไปสวนเลยสวนเลยฟังกู เอาตัวนี้ตัว mark ตัว mark ฟังกูเอาตัว mark เอาตัว mark เอาตัว mark เอาตัวนี้เลย
กูแทงให้อยู่เนี่ยกูอยู่
เอาดิเอาดิเนี่ยเอามาเอาตัวนี้เอาตัวเล่นเบียดเนี่ย
มึงเอาไปให้เป็นตัวเลยดิ
ตัวไหนตัวไหนตัวไหน
วิ่งมาเลย
มาเอาข้างล่างล่างสุดล่างสุด
โอ้ตายตายตาย
ใครตายอ่ะ
เหี้ยเอ้ย เบียดละไอ้เหี้ยมาเล่นไปเล่นไป มาเก็บเหี้ยจุ๊บไป
เก็บดิสออกมาให้กูก่อนได้ปะ
หัวอีก
ไปเวฟมึงข้าวไอเวฟไอ้สัตว์
ตัวเดียวกันนี่
มาดิมาดิ ฟังกูเล่นตามพุ่มเล่นตามพุ่มถอยมาฝั่งกู
ข้างล่าง รอกีแล้วเนี่ย
ข้างล่างข้างล่างข้างล่างตีข้างล่างตีเอาตัวล่างก่อนเอาตัวล่างก่อน
เอาเล็กกี้เล็กกี้หัว
เอาสองตัวล่างสองตัว
เฮ้ยมึงฟังกูกลับมาเล่นตรงต้นไม้กลับมาเล่นตรงต้นไม้เล่นเข้าพุ่มเข้าพุ่มเล่นฉลาดหน่อยดิ
ไป
เอาเล็กเก้ก่อนดีวะ
ถอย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 
เข้ามาพุ่มลงพุ่มมาเฮ้ยมันเอากูอ่ะมันเอากูคนเดียวเลยว่ะมันเอากูคนเดียวนะคนสองคนเนี่ยมันเอากูคนเดียวนะฟังกูมันเอากูนะมันเอากูนะฮัลโหล มาดิมาดิเฮ้ยเล่นตามพุ่มฮัลโหลนะลินใครอ่ะเล่นเข้าพุ่มมึงฟังกูเข้าพุ่มยุบเข้าพุ่มยุบ
ดันเลยดันเลย
ดันดันดัน
เข้าพุ่มกูแทงให้อยู่
ดันไปดันไปไปเอาไอ้เว็บก่อน
เข้าพุ่มแจบลงไปอย่างนั้นนะลินเล่นกับพุ่มกับกูเนี่ย ฟังกูดิ
มันยืนกดฟรีดีให้
หัว
มึงยิงให้
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลยทีเนี้ยเล่นเลยเล่นเลยหัวหนึ่ง หัว
มึงยิงตัวไหนมึงบอกมาดิ
เจอรี่เจอรี่
มันไม่รู้ว่ายิงตัวไหนอ่ะมันเยอะเกินเล่นไปเลยเล่นไปเลย
ฟังกู
ไปก่อน
ดันดันดันมันถอยมาถอย
ก่อน
มันกลับมันกลับเอ้ยมันกลับ
เอามาดิเล่นพุ่มเล่นพุ่มข้างล่างเอามาดิ
มันดันอยู่แล้ว
หันใจดิ
ระเบิด นี่เนี่ย
ไม่ต้องไหลลงไม่ต้องไหลลงไป
มึงฟังกูยิงฟรีมึงฟังยิงกูยิงฟรีมันเล่นทันลูกแล้วมึงยิงฟรีดิยิงฟรีเลย
ใช้เนี่ย
เอาเล็กเก้ก่อน
เอาดิ
โมหลอโมหลอกับกูโมหลอกับกูเห็นป่ะเนี่ยมันมืดเนี่ยเอาดิเนี่ยโมหลอกับกูเอาโมหลอดิโมหลอดิเนี่ยกับกูเนี่ยมาร์กเนี่ยเห็นป่ะมาร์กเนี่ยเอามาดิเอามัน โมหลอจะตายโมหลอจะตาย เหี้ย เอาดิเอาดิสุลต่านที่อะไรสุลต่านที่อะไรเอาดิ
เอาเล็กกัน
เอาเด็กเก้เอาเด็กเก้ตัวไหนบอล
เห็นหมีก่อน
ยิงอยู่
มาร์กดิเวลา ซูมอ่ะบอกเอาตัวไหนมาร์กเอาตัวนั้นอ่ะ
เจอรี่อ่ะเจอรี่
เจอรี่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 
ไม่เอาเจอรี่ลานโล่งตัวเดียวมึงฟังกูกดดิกดเจอรี่ดิเนี่ยตรงมาร์กเนี่ยเอาตัวเดียวเลย เร็ว จะดีแค่ไหนเนี่ยตัวว่า ดันแม่งดิเอาแม่งดิกูดันให้อะ ดันไปดันไปดันไป
ดันดันดัน
เก้เห็นไอ้เอกไปอยู่ต้น
ปั๊มยานะอย่ายืนนิ่งฟังกูอย่ายืนนิ่งนะเล่นไป
มึงไม่เอาคณะขวัญใจวะเห็นปะมันเล็กเก้
มาร์กดิมาร์กดิบอกให้มาร์ก
หัว
เอาดิเอาสองตัวนั้นเอาคณะขวัญใจนะเอาดิคณะขวัญใจเอาดิกดอยู่กดอยู่ทุกเม็ด ทุกเม็ดฮัลโหลเด็กเก้ทุกเม็ดเอาดิตาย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 แค่นั้นน่ะไป
ไป
ไปต่อไปต่อไปต่อดันต่อดันต่อไม่ต้องสนดันไปดันไปฟังกู ดันมาเข้าแทงให้แทงให้มา
เฮ้ยเห็นตัวที่มันจะมาเก็บเพชรไหม
จะมาเก็บมันจะมาเก็บ
ไหนไหนตัวไหนจะเก็บรอยิงอยู่
ยิงยิงยิงพี่
ไม่มีไม่มี
ยิงพี่
ไอ้สุลต่านสุลต่าน
โดเรมี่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 เห็นไหม
เอ้ยตามไอ้เวฟตามไอ้เวฟ
เก้โดเรมี่อ่ะ
ตามไอ้เวฟขึ้นไปไอ้เวฟขึ้นไปคนเดียว
มาดิไอ้สัตว์มาดิกลัวมึงไหมกลัวมึงไหม กลัวมึงไหม กลัวมึงไหม
แม็กคนกูจะหมดแล้วพอมา40แม็ก
เบลแม็กที่ของไอ้200กว่าแม็กอะจะเก็บได้
ฟิว
เอาหัวไป
เฮ้ยมึงอย่าห่วงของดิไอ้เหี้ย
เฮ้ยเพื่อนจะตายแล้วเร็วพี่
มาแล้วกูมาแล้ว
ไอ้ฟิว
เอาเซตเพื่อนหน่อย
ทิ้งก่อนทิ้งก่อนเดี๋ยวกูเก็บใส่ก่อน
ตรง mark มีตัวนะตรง mark อะตรง mark
เราเก็บดิเก็บดิ
ไม่ต้องทิ้งเล่นไปเลยเล่นไปเลย
เฮ้ยเอาเห็นหมีเอาเห็นหมีเปล่าเวฟเห็นหมี
ให้เก็บใส่เก็บใส่
เอา
mark ดิ mark ดิ
เอาเห็นหมี
โอ้โหมันเล่นเหลี่ยมมันเล่นเหลี่ยมเล่นเหลี่ยมนะฟังกูนะ
เข้าไปเข้าไปเลย เอาเลเก้เอาเลเก้ตัวเดียวเห็นปะ
หัว
หลังยิงฟรี
ตัว
เอาเลเก้
เอาเลเก้เอาเลเก้เอาเลเก้
เจอรี่เอาเจอรี่เดี๋ยวเจอรี่นี่เจอรี่นี่เนี่ยตรง mark ตรง mark ตรง mark เจอรี่ตรง mark ตัวเดียวมึงฟังกูเอามันให้ตาย เจอรี่ให้ตายโหลฟังกูเจอรี่ให้ตาย มันจะตายมันจะตายทุกเม็ดทุกเม็ดฮัลโหลเอาดิเจอรี่เนี่ยอย่าให้มันโดด เอามาดิเอาเจอรี่ฟังกูเจอรี่เอาเจอรี่เอาเจอรี่เอาเจอรี่ เอาดิ
เฮ้ยเอาหน่อย
เอาเลยเอาเลยมันจุกแล้วเนี่ยมึงยิงมาดิ เอาไปดิเอาไปดิเอาไปดิ
มันมีคนยิงฟรีอยู่นะเห็นปะ
มึงเอาเลเก้เอาเลเก้เอาเห็นหมีเอาเลเก้เห็นหมีตัวเดียวเนี่ย โอเคกูจะตายกูจะตายใจเย็นนะใจเย็นนะมันเยอะมันเยอะใจเย็นนะเล่นใจเย็นนะปั๊มยาด้วยยิงปั๊มยายิงปั๊มยาไป
ไอ้แม็กวะเนี่ย
เอากูแทงกูแทงกูแทงเฮ้ย
ไอ้บอลช่วยไอ้บอลด้วย
เอาตัวเดียวกันวะ
มาดิมาดิ
เอาตัวเดียวเอาตัวเดียว
เอาข้างบนเนี่ยเอาข้างบนเนี่ยต้นบนเนี่ยไอ้โดนัทเนี่ยเอาโดนัทเนี่ยตาย
หัว
วัน
ตายเอาเพื่อนตายเหี้ยบอกไอ้บอลตาย
เก็บเก็บเก็บ
เก็บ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 มาแล้ว
โหแล้วไอ้เหี้ย
เล่นไปเล่นไปมึงอย่าห่วงเก็บเล่นไป
ก็หนีดิ
มึงหนีมึงเสียเปรียบนะ
เจอรี่เอาเจอรี่เจอรี่เจอรี่
ไปเล่นกับเพื่อนดีมึงจะโอ้ยเหี้ยเอ้ย
เดี๋ยวเหี้ยเราต้องถอยแล้ว
ถอยถอยถอยไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
ยิงถอยลงมาอะไรวะ
เย็ดแม่งแทงอยู่คนเดียวไอ้เหี้ยควย
มันเยอะจริง
เยอะจัดเลย
ไปไหนเวฟ
มาดิ
ไปไหน
มึงมาดิไอ้เหี้ย
ไม่ไหวถอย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 
ไอ้เหี้ยมันเอากูคนเดียวกูล่อให้ไปดีกว่าแต่หลายคนนี่แกมาเอาคนเดียวเลยเนี่ย
โอ้ยตายเหี้ยตาย
ไม่ไหวไม่ไหว
ใครอยู่ต้นไม้วะ
เหี้ยมันมาจากไหนด้านหลัง
ต้นไม้ดีไม่ได้
ทำเหี้ยอะไรกูได้ฮะไอ้เหี้ยกระจอกกูตายยังฮะถามดิกูตายยังฮะลูกอีกะหรี่กูตายยังฮะเอากูลงป้าพวกมึงอ่ะ
ตายเลย
เหี้ยแม็กหมด
ผมก็โดนลมอยู่พี่
เออมันด้านหลังมาอีกเมื่อกี้อ่ะตรงถามตัว
เออเยอะไม่แม็กกูหมดเว้ยไม่ไหว
User left your channel.
ตายเลย
เอเวฟตาย
ไปเติม
มันตายไอ้เหี้ยมันตาย
เออมึงกูรออยู่
คุยอะไร
มาดิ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 เหี้ยบอลมาดิเพื่อนบอลมาช่วยกูดิ
ตายมันด่า
แม็กกูหมดไอ้เหี้ย
ได้ดิฟเลยพี่
กูดิไม่ได้กูดิไม่ได้กูกำลังไปหาเพื่อนเกิด
บักอุโมงค์บักอุโมงค์
กูกำลังวิ่งมันตามกูมา3-4ตัว
ไม่เร็วนะยากูจะหมดไม่หมดหรอก
ประกอบไปเหี้ย
กูกำลังวิ่งมาทางอุโมงค์กูกำลังวิ่งมาทางอุโมงค์มาหาพวกมึง
กูแม่งเยอะจัดเลยเหี้ยแม็กกูหมดไอ้เหี้ย
มีมันตามขึ้นมาปะ
ตามมาเลย
ไอ้บอลเห็นป่ะฮัลโหลใครลงเกิดมาเห็นป่ะบ้านกูคนเดียวหน้าอุโมงค์อ่ะ
เห็น
ให้กูย้ายไปอุโมงค์ใช่ปะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะพวกมึงช้ากูตายนะพวกมึงอย่าช้าดิไปกัดไปอุโมงค์เลย
ตายตาย
ไอเด็กลงอุโมงค์เลย
User was moved to your channel.
เขาหินดิเลย
User was moved to your channel.
เลย
จบยังเนี่ยโอ้เยอะจัดเลย
เยอะมาก
เยอะเราตาย4-5ตัว
เล็บขึ้นตัวเลย
ไม่ได้ไหวเฮ้ยเอ้ย
เยอะเยอะจริง
เยอะคนเดียว
เดี๋ยวกูคนเดียวเนี่ยไป
ลงมาเนี่ยไม่ต้องลงมาแล้ว เฮ้ย เป็นโดนลุมไอ้เหี้ย
ขึ้นไปห้า
ไอ้เหี้ยเอ้ยไม่เหมือนที่คุยกันไปนี่น่ะ
34ตัว
15 ตัว
เกินด้วยมันเยอะกว่านี้อีก
เยอะ
ไม่เมื่อกี้เราเสียเปรียบที่เราขึ้นไปแล้วก็ด้านหลังมันเข้ามาเมื่อกี้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
เฮ้ยไปช่วยเว็บป่ะ
ตัวธรรมดา
ไอ้เก้แต่สองอ่ะ
ตัวลงธรรมดาน่ะ
โอ้โหเพื่อนกูไม่คิดจะมาช่วยกูเลยว่ะ
ดิดมาเลยดิดมารอบเลยดิดมาให้รอบเลย
ทำหมดกันเลยแค่นั้นจบ
มึงจะกลัวที่อะไรวะมาเล่นให้มันจบจบไปดิ
มา
เอาแม่งให้หมดเลยเด็ดอะไร
ซิดนึงใครจะเอา
เอายิงมาเลยเอาไม่ยิงเลยหมดก็หมด เดี๋ยวจะไปทัวร์นาเมนต์ละ
ได้แค่
เหี้ยมันลุม
โอ้โห
เออปีเตอร์
ได้กูยัดตู้ ก็ไม่เอาตัวลิเก้มึงก่อน ไอ้เวฟยังไม่ตายยังมึงยังเลย
ยัง
มึงลงไปเติมมันดิ
เออ
กูดิทันก็ไอ้ที่มันเยอะอะไอ้เวฟปล่อยดิไปเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยหมดแคนเอาคนเดียวมาดิ
ไอ้เหี้ยเวฟยังไม่ตายเลย
มันวิ่งขึ้นมา
โอ้ยเหี้ยมันจะลงได้เหี้ยโดนคนเดียวเนี่ยช่วยกูดิ โอ้โอ้ไอ้นี่อุโมงค์ย้ายมาจุดเกิดอุโมงค์เนี่ยกูลากกันมาเล่นจุดเกิดแล้วเนี่ย
โอเคกูเห็นแล้ว
ในพุ่มแรก
ไอ้เหี้ย
ตังเราก็มีนะแคนมองอ๋อแคนมอง
ครับพี่ผมเล่นอยู่ครับพี่
ระวังนะบอม
เอาวีเอสเอาไอหนึ่งลงมาช่วยอ่ะ
ปวดมัน ลงมาปวดมันเกิด
เออลงมาป่วนมันได้อยู่นะเว้ย
พูดถึงเอาลงเกิดแล้วยิงฟรีนะเนี่ยเอาไอ้
ใช่ใช่เอา
เอาพวกสว่านลงเกิดแล้วยิงฟรีได้เลยเนี่ย
ไม่ได้เนี่ยดันมาแน่ได้ไม่ได้มันดันมาเกิดแล้วเกี่ยวดันมาเกิด
เร็วเร็วพวกมึงเอาเซตลงมาบวกกับมันก็ได้เนี่ยเร็ว
ไอ้มาเช็คกับกูก่อนอยู่เลยเนี่ย
เล่นไปเลยเล่นไปเลยเล่นไปเลยแล้วเอาเซตลงมา
ใครจะเอาใครมีเซตไหมเนี่ย
ผมมีเซตเป็นของเกี้ยนะ ตัวสว่าง
กูอยู่
ไอ้ฟิวไม่ใช่ปะ เออให้บอลใส่มาซะสองจัดของมาซะสองเลย
เออแอดช่วย
โอ้โหมึงยังจะจัดของอีกเหรอวะไอ้เหี้ยมึงลงมาเสร็จปุ๊บมึงก็แค่ยามาเซ็ตมึงก็ทิ้งให้กันดีมันมีแต่แคนมันอยู่กับกูเนี่ยเกิดมันไม่มีแคนมันมึงจะกลัวอะไรวะไอ้เหี้ย
มันเอาโอ้โหเลเก้เอสว่านมาแล้ว สว่านดันมาแล้วเกิดอ่ะ
ก็ลุม เนี่ยมึงก็ลงเกิดเอาลูกซองไปก็ได้มันอยู่เกิดตัวเดียวนะ
ตัวเดียวเลยสว่านอ่ะ
อ๋อ ยากูจะหมดละ
โอ้โหเรียบร้อยเลย
ดูวะน่ะดูดิเห็นปะเห็นบ้างแกนปะ
ลงก็ได้
อะไรฟังมีคือตั้งแต่ตัวไม่ใช่หรอไม่ลง
ลงไปแล้ว
โดนไปตูนไอ้เหี้ย
20 ตัว
มึงไม่ดูมันเลยมั้ง
ไอ้เหี้ยมันเข้าหลังแบบโอ้โหไอ้เหี้ย
อ๋อแสดงว่าเมื่อกี้ที่ว่า
ตามปิดชีวิตกูอยู่ไหนเนี่ย
เออมัน
ซื้อกันมา
เข้ามาด้านหลัง
มันเยอะ
ตุ่มมา
มันรอรวมไงที่มันช้าๆ
เออ
เหี้ยเวฟติดเป็นหมาเลยควาย
แล้วกูเปิดเมนูแอดมินเล่นไอ้เหี้ยไม่ตายหรอกไอ้สัตว์เปิดเทปเล่นหนังเข้าใจปะ
ดิเป็นหมาเลยเหี้ยดิเป็นหมาเลยควายแค่เขียวดิเป็นหมาเหี้ย
มาดิมาดิตายป่ะไอ้เหี้ยบอกไอ้เหี้ยตายป่ะ
มา
เอาแล้วตาม
โอ้แม่งเยอะว่ะเหี้ยเกิดอ่ะ
เฮ้ยไป
LS LS ตุ้มไว้ตุ้มไว้
เฮ้ยเฮ้ย
ตายแล้ว LS คีย์บอร์ด
เหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
นี่กูลืมอยู่ขนมมาเหี้ยเอายาสามช่องเลยไอ้เหี้ยเออกูวิ่งลงไปจะช่วยเว็บแล้วน่ะรัดจด
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้แม่งพอเราขึ้นไปถูกมันเขาโบมาสัตว์มันมาหลัง
เต็ม
ใช่
มันเกิดแล้ว
เยอะ
กลัวปืนไหมมันเกิดเลย
โอ้มันวิ่งกันนัวเนียเลย
โอ้ใครทักมาวะ
แคนเบอร์ก็มายิงเราอีก
อะไรแคนม่วงยิงกัน
โอ้โห
แคนม่วงมายิงอีก
กูได้ของหมดไอ้เหี้ยกูเก็บหมดแล้วไอ้ควายเดินตามปุ๊บไม่ยิงกูไอ้เหี้ยโง่จัด
ไอเว็บตาย
เหี้ย